ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย พี่น้องผม ครั้งนี้เจอของแท้ครับผม มันคันเบ็ดอยู่ครับ คุณครับ เรียบร้อยครับผม <laughs> ผมใส่วิธีเอาถุง เอามือสอดเข้าในถุงนะครับเนาะ กำแล้วก็ปิ้นถุงออกเลยครับ ลูกกกนี่เล็กน้อยครับ นั่นครับผม โอ้ ฮอยปู ฮอยปูหนีบแล้ว <laughs> สวยๆ ครับ ติดเกี่ยว เกี่ยวปากข้างในนะครับเนาะ <laughs> สรุปผลงานครับผม ตอนเช้าๆ นะครับ โอ้ พี่น้องครับผม <laughs> มาปักเบ็ดครับ ออกมาปักเบ็ดก่อนฟ้าจะมานะครับเนาะ อันนี้เริ่มตั้งเค้ามาแล้วครับผม วันที่ 12 กันยานะครับ ข่าวว่าพายุจะเข้าครับ ฝนเซิงอีหยังประมาณนี้แหละครับ เอาครับ ยายเบ็ดไว้แล้วก็สิเข้าเมือบ้านก่อนนะครับผม บัดนี้ค่อยออกมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ค่อยออกมาเสียบเหยื่อตอนพุ้นนะครับ หลังฝนผ่านไปพุ้นแล้วครับผม เริ่มตั้งเค้ามาเรียบยามๆ มาแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนมืดๆ ครับผม ครับผม พามายามเบ็ดครับพี่น้อง มานี่เสียบเบ็ดไว้หัวแลงนะครับเนาะ ฝนก็ตกครับผม <laughs> เอา ปลาค่อน้อยหลังแรกครับผม หลังแรกแหกหมาน ช่อนน้อยครับ ช่อนน้อย หมานนะพ่อเอ้ย ว่านี่ นี่ครับ ปลาเงี้ยแมงนะครับเนาะ หลังนี้บ่หล่อนครับ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง ไปครับผม ลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับผม ค่อน้อยคือกันครับ ช่อนน้อย ช่อนน้อย <laughs> มีแต่รุ่นนี้แล้วพี่น้อง แต่ลูกมันแล้วครับ <laughs> ซ้ำปุ่มมือนี่ละ <laughs> เอาละครับผม <laughs> นี่แหละครับผมพี่น้อง ค่อน้อยครับผม ปลาโน่น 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 โอ้ ของหญ้า เกี่ยวหญ้าครับผม ครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่ 3 แล้วครับ ค่อน้อย นี่ พอดี พอดีงามครับ พอดีต้ม <laughs> พอดีต้มป่นครับ ครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ สะสมแต้ม อันนี้ก็ช่อนน้อยครับผมพี่น้อง มีแต่รุ่นเดียวกันเลยครับ นี่ครับ ปลารุ่นเดียวกันเลยครับผม เก็บแต้มคือเก่าครับผม เก็บแต้มกันไป โอ้ ขอโทษด้วยครับพี่น้อง มื้อตอนออกมาลืมขาตั้งกล้องมานำนะครับเนาะ ได้จับมือหนึ่ง จับปลามือหนึ่งครับผม อันนี้เป็นได เอาครับ เก็บปลาก่อนครับผม พอได้ลุ้นนำกันอีกต่อไปนะครับเนาะ หลังต่อไป เพิ่งยามเบ็ดได้ประมาณ 10 กว่าหลังครับ ได้แต้มที่ 3 ที่ 4 นะครับเนาะ ถ้าเป็นปลาค่อน้อยนะครับ ลุ้นนำกันไปเรื่อยครับผม พุ่นละ อีกไกลเติบอยู่พี่น้องผม ครั้งนี้เจอของแท้ครับผม มันคันเบ็ดอยู่ครับ คุณครับ นี่ออดหลาดเลยครับผม โอ้ เอียนครับผม เอียนใหญ่ เอียนใหญ่ ของใดละบาดนี้ ในยังเสียวจับได้ครับผม พี่ เกี่ยวกับเขาลำอุ้มเลยครับ ปาด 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 เฮงในบัน บ่นะครับ ยังใหม่ๆอยู่นะครับผม ดิน ตรงไหนครับผมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนะครับเด้อ ขอเวลาก่อนครับผม ขอเวลาตั้งตัวครับผม <laughs> ผมใส่วิธีเอาถุง เอามือสอดเข้าในถุงนะครับเนาะ กำแล้วก็ปิ้นถุงออกเลยครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ <laughs> ในการจับในน้ำครับผม จับเอียนในน้ำนี่ต้องประมาณนี้ครับ หาเอียงฮองมือที่มันสากๆนะครับเนาะ สากๆหยาๆ เพื่อจะจับได้ครับผม เรียบร้อยครับ เอียนตัวนี้ โอ้โห หมานแล้วครับบัดนี้ ไปครับ <laughs> ลุ้นหลังต่อไปครับ เดี๋ยวสิถอดเบ็ดหลังนี้เสียบไว้ไหมนะครับเนาะ เบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ของแท้ครับผม โอ้ ช่อนตัวงามครับตัวนี้ เบิ่งฟังพี่ครับบัดนี้ ฟังพี่ก็โดนนี่ครับ ขอรุ่นงามเหมือนกันครับ นี่เป็นน้อยกว่านะครับเนาะ แต้มที่ 5 ครับผม นับซอยนี้เด้อพี่น้องเด้อ ในการอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเก็บปลาตัวนี้แล้ว <laughs> เก็บปลาตัวนี้ต่อครับผม มีกล้องตั้งไว้ให้พี่น้องเบิ่งก็สิได้การอยู่ครับผม เบิ่งหลังนี้พี่น้อง โอ้โหโห รุ่นนี้ เอาเลยพี่น้อง ยกเลยเนาะ รุ่นเบ็ดครับผม โอ้ อย่าดิ้น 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 อย่า อย่า โอ้ ใส่สวยครับตัวนี้ ตัวนี้แหละใส่สวยกว่าหมู่เลยครับนี่ สังเกตเบิ่งปลาจะโตบ่ส่ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับผม เก็บปลาครับ เก็บปลา ลุ้นหลังต่อไปครับ คือแล้วมื้อนี้ครับ ส่งหมานแล้วครับผม สรุปผลงานครับ เดี๋ยวนี้ ไปนะครับ เย็นครับผม ครับ โอ้ บ่แม่นตายบ่ หงายท้องละงางซั่นพี่น้อง โอ้ เย็นตัวงามตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาช่อนครับผม ครับ นี่ ท้องไข่ละงางนะครับ มันใส่กินปลาเข็งมา นี่ครับ ปลาหกตัว เจ็ดตัวพี่น้อง ครับผม นี่ครับผม นี่ มันสิได้ขังไว้ก่อนครับผม ยามลองเบิ่งอีกจักเที่ยวนะครับเนาะ ค่อยกลับบ้านพักผ่อนครับ มื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นอีกนะครับผม อีกคนหนึ่งครับผม มากับพ่อผู้ช่วยนะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ พาพี่น้องมากู้เบ็ดครับวันนี้ <laughs> หลังจากเมื่อคืนนะครับเนาะ ใส่เบ็ดไว้ แล้วก็กู้ยามได้เที่ยวเดียวครับผม ฝนเริ่มตั้งเค้ามาก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เที่ยวสอง เที่ยวสองบ่ได้ปลาครับผม เมื่อคืนนี้ ได้ปลาแต่หัวค่ำเที่ยวเดียวนะครับเนาะ เลยมาลุ้นนำกันมื้อตอนเช้าครับผม มาแต่เช้านี่จักหน่อยก็ส่งมืดๆ นะครับ เบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใดบัดนี้ตอนเช้า หลังนี้ส่งหมบๆ ครับ พันกอเขาอยู่ บ่เห็นปลา โอ้ ดูดครับพี่น้อง หลังนี้ลูกน้อยมันครับ <laughs> ขอหน่อย ขอหน่อย ขอน้อย น้อยก็เอาตามน้อยนะครับ เจอไส้แล้วครับผมพี่น้อง เออ ช่อนตัวสวยๆ แล้วครับ สีนี่เมีย กี่ลูก ลูกหลาครับเมื่อกี้นี่ อันนี้ลูกกกเล็กน้อยครับ นั่นครับผม โอ้ ฮอยปู ฮอยปูหนีบแล้ว <laughs> ครับ ช่อนตัวพอดีครับผม พอดีเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะ รุ่นนี้แหละครับ พอดีครับ เอาครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม แต้มเมื่อกี้ก็บ่นับ <laughs> ลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ยาวๆ เบ็ดเฮาแต่กู้ได้สี่ห้าหลังนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ หลังนี้ก็เกี่ยวแล้วครับผม เกี่ยวคอเขาเลยครับ ใส่ตัวซ้ำเมื่อกี้เลยครับผมนี่ โอ้ ปลามาซ้อน้ำตื้นนะพี่น้อง เกี่ยวแห้งนึกว่าสิโตทรงคือ เดี๋ยวมื้ออื่นมาซ้ำหมายครับผม บ่แน่อาจจะมาซ้ำหมายมื้อแลงนะครับเนาะ ถ้าบ่เมื่อยกรีดยาง <laughs> เพราะว่ากรีดยางมันต้องกรีดเสร็จต้องมาหยอด รอหยอดน้ำกรดนะครับเนาะ อาจใส่อยู่คนละทาง เบ็ดกับยางมันก็อาจจะเมื่อยแน่ครับผม ก็บ่แน่นะครับเนาะ เอาครับ นี่แหละครับ ใส่ที่สองครับผม ลุ้นกันไป โอ้ เสียงปลาสวบ เสียงปลาสวบดีอยู่ครับผมพี่น้อง นี่นะครับ ยังบ่ทันมีคนใส่นะครับเนาะ คิดว่ามื้อแลง บ่มื้อแลงกับมื้ออื่นอาจจะมาซ้ำหมายครับผม ลุ้นกันไปครับ โอ้ หลังนี้ใส่สวยครับผม โอ้โห โอ้ ดึงครับ ดึง ดึง เกี่ยวคอเขาเลยครับ ดึงอีกแล้วครับผม นี่ ตัวปลาครับ โอ้ หยุด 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 โอ้ เบ็ดคันนี้หน่อยพี่น้อง ยกตัวนี้แทบบ่ขึ้นเลย ใส่สวยแล้วครับตัวนี้ สวยแน่อยู่ครับ จั่งซี้ไหมครับผม แต่ภาพหมายก็โอเคครับผม เพราะว่าน้ำจะลึกนะครับเนาะ ประมาณท่วมเข่าอยู่ครับ ทางนี้ก็ลึกคือกันครับผม หมายสวยครับผม ต้องมาซ้ำหมาย ต้องมาซ้ำหมาย โอ้ แต้มที่สามครับผม ตัวนี้คือกาตายพี่น้อง ตัวงามเลยครับผม ช่อนตัวสวยเลย เกี่ยวคักเนาะ ก็เขาเพิ่น ใส่สวยครับ ปลาค่อตัวนี้นะครับ ถ้าบ่เกี่ยวนี่บ่แน่นะครับ <laughs> แต่ว่าติดจังอยู่ครับ ผม โอ้ ครับผม เก็บปลาครับ เก็บปลา มีโอกาสลุ้นอยู่ครับ น้ำลึกลงมาจากเงียบๆนะครับผม เหยื่อแมงนี่น่าจะใส่น้ำตื้นนะครับเนาะ ติดเกี่ยว เกี่ยวปากข้างในนะครับเนาะ ใส่สวยกระต่ายจ้อย นะครับผม ลุ้นกันต่อไปครับ กู้เบ็ดมาไกลเติบแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> มาเห็นช่อนน้อยอีกครับผม นะครับ เบ็ดใกล้จะหมดแล้วครับผม เหลือเบ็ดประมาณ 10 กว่าหลังแล้ว หมดแล้ว เจออีกตัวหนึ่ง โอ้ย น้อยปอก ปอกน้อยอีหลีครับตัวนี้ ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วครับผม เริ่มแจ้งออกแปนออกมาจักหน่อยแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานครับผม ถ้าบ่มีช็อตตื่นเต้นนะครับเนาะ สรุปผลงานหลังจากกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม สรุป <laughs> ผลงานครับผม ตอนเช้าๆ นะครับ ปลาตัวงามสองตัวตายจ่อยครับผม แล้วก็ค่อน้อยอีกหลายเติบอยู่ครับ อาจจะรวมๆ แล้วน่าจะได้โล ค่อน้อยส่วนเล็กๆ นิดๆ น้อยๆ ครับผม มีแต่ลูกแถวนี้ นี่ครับ ตัวงามสองตัวตายจ้อย เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็คิดว่าโอเคครับผม หมายได้การอยู่ครับผม คงสิมาลุ้นกัน มาซ้ำหมายอยู่นะครับเนาะ คิดว่าเดี๋ยวมื้อใดว่างๆ สิชวนทีมงานมาซ้ำอยู่ครับผม หมายตีนบ้านครับนี่ ออกจากบ้านมาประมาณโล บ่ถึงโลนะครับเนาะ ตีนบ้าน ปลามันอยู่ข้างห้วยครับ นี่ข้างลำห้วยเลยนี่ครับผม ปลาก็จะคงไคแหน่อยู่นะครับเนาะ ถือว่าได้การอยู่ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผมพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกคลิปหน้านะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเด้อ ว่าคลิปหน้าจะพาหาอยากหากินแนวใดครับผม ตามวิถีชนบทวิถีชาวบ้านครับผม โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่านะครับเนาะ ถ้าถืกใจก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำครับ รับชมคลิปใหม่ๆ นำกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ